สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่า pop up มันขึ้นทางด้านขวามือ ให้เราเข้าไปที่ หน้าดาวน์โหลดก็คือ Google ของเรานะคะ ทีนี้รอบนี้ไม่ต้องเข้าเว็บ ไม่ว่าจะไปโหลดมาจากไหน ข้อมูลอะไรที่มันเป็น pop up ไฟล์แบบนี้ ให้มาลบคุ้กกี้ได้ที่มุมขวานะคะ 3 จุด ให้กด 1 ครั้งลงมาที่ตั้งค่า กด 1 ครั้งนะคะ ให้มองหาไล่ลงมา เลื่อนข้อความทางด้านขวานะคะ มันจะมีปุ่มเลื่อนข้อความ จากนั้นให้เราทำการล้าง มองหาล้างข้อมูลการท่องเว็บ หรือ cookies ข้อมูลจากเว็บไซต์อื่น ได้ทั้งสองอย่างนะคะ เราก็มองเลยค่ะ อนุญาต cookies ทั้งหมด อันนี้เราเข้ามาดูก่อนเนาะ ปึ๊บ ไม่ต้องกังวลนะคะ ย้อนกลับทางด้านมุมซ้าย ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะคะ มาดูขั้นสูง แล้วก็มาติ๊กที่พื้นฐาน ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ ให้ล้างไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ pop up ทางด้านขวามือหายไปแล้ว หายไปเลยนะคะ เท่านี้เองง่ายๆ แล้วก็ทำการปิด เราจะมาพบในคลิปต่อไปก็คือการทำความสะอาดเครื่องนะคะ เวลาเราใช้งานไปนานๆนั้น เครื่องเราจะช้ามาก ดังนั้นทำยังไงให้เครื่องเราเล่นได้เร็วขึ้น แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ